ครับ สวัสดีครับผมนะครับSC ออสนะครับหรือว่าวนิชนะครับนคุณมักเจริญนะครับก็ของผมนะครับประจำอยู่ที่ Isuzu มหานครสาขามหาชัยนะครับก็ การมาที่โชว์รูมเรานะครับง่ายๆนะครับก็กลับรถ สังเกตทะเลไทยได้เลยนะครับติดกันได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์ Isuzu นะครับทุกรุ่นนะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์ 086 704 3051 นะครับหรือว่า add ไลน์นี้เลยนะครับสอบถามได้เลยทั้งเรื่องรถการจัดสัญญานะครับหรือว่า สอบถามเอกสารการจัดนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแม็กซ์สุนทรเผ่าพันธ์นะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับภูมิลำเนาเดิมเนี่ยผมอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ พอเรียนจบมาก็มาทำงานที่ Isuzu มหานครสาขามหาชัย อายุงาน 10 ปีนะครับ ในตำแหน่งที่ปรึกษาการขายนะครับ ท่านใดที่มีโครงการซื้อรถใช้รถ Isuzu นะครับ ผมยินดีนะครับให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำทุกท่านเลยนะครับ ก็ยังไงก็มาแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้านะครับพี่ป้าน้าอายังไงมาอุดหนุนกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิวนะคะ SC พรพัฒน์มีสมัครนะครับ วิวเนี่ยเป็น SC ที่ Isuzu มหานครสาขามหาชัยที่นี่แห่งนี้มาประมาณเกือบ 7 ปีแล้ว แล้วก็มีลูกค้าเริ่มมีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็ฝากลองถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจรถ หรือว่าอยากปรึกษาแคมเปญหรือว่าอยากปรึกษาว่าเรามีเงินจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้อยากออกรถลองโทรมาปรึกษากับวิวได้นะคะ ที่เบอร์ 0998107399 เราสามารถคุยกันได้ แล้วก็วิวเนี่ยยังสามารถช่วยดันเคสให้กับลูกค้าได้ในทุกๆเคสเนาะแล้วก็ลูกค้าท่านไหนอยากทดลองขับ ลองเข้ามาดู หรือไม่ฝากเพจวิวไว้ด้วยโปรแรง Isuzu มหานครนะคะ ยังไงวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม SC ฟุกนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของ Isuzu มหานครสาขามหาชัยนะครับ ปรึกษาผมได้ทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือเรื่องการใช้เงินออกรถเยอะขนาดไหนหรือน้อยขนาดไหนนะครับ ติดตามผมได้ที่เพจส่วนตัวครับโปรแรงจัดเต็ม Isuzu มหานคร SC ฟุกนะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อกลับอยู่ที่ 063 209 9968 ครับฝากไปด้วยครับผม SC ฟุกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบิวนะคะ ชื่อจริงชื่อทิติยาดาขุนหอมนะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่ Isuzuมหานครนะคะ สาขามหาชัยนะคะ สนใจก็โทรหาบิวได้ที่เบอร์ 086 นะคะ 304 3935 ค่ะ
I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Hat is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, you can Whip your Porsche. I been in the valley, you ain't been up off that porch now.
I'll be there whenever you want. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับSC คงศักดิ์เนาะสุธานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเป็ดนะครับ ก็อยู่ที่ Isuzu มหานครสาขามหาชัยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถครับหรือว่าอยากจะดูรถอยากจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ก็ยินดีให้บริการนะครับ บริการของผมนะครับ ก็โทรได้ที่เบอร์ 082 056 9227 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ก็ยังไงฝากลูกค้าช่วยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ